หนูอยากจะเป็นนักร้องเหมือนพี่ต้องทำยังไง ผมคิดอยู่นานเลยฮะ ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแค่ร้อง เพราะผมชอบร้องเพลง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
จริงๆแล้วเราเริ่มเริ่มต้นที่เราอยากจะให้กำลังใจตัวเอง อยากจะให้กำลังใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สุดท้ายแล้ว เพลงนี้ก็เป็นเพลงของทุกคน
ให้เธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ แต่เธอรู้ไหม
เป็นประสบการณ์ที่ พวกเรารนหาที่เองครับผม ตั้งใจที่จะทำอะไรพิเศษเพื่อที่จะเล่นเพลงของ Bodyslam ในแบบที่แตกต่างออกไปให้กับแฟนๆ ของ Bodyslam ที่เคยฟังมา
ให้มันเป็น แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็น Oh yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบ
หลายๆ คนอาจจะคิดว่าผมสำเร็จในความฝันหรือความเชื่ออะไรต่างๆ แต่ผมบอกว่าผมมีความฝันของผมเหมือนกันฮะทุกช่วงเวลา
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไรฉันจะไปจนถึง จนแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
พี่ต้นขอยางขอยางมาเถอะมีมีปีกเหลืองไหมคะมีปีกเหลืองไหม
ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า